ก็ถือโอกาสขอโอกาสหลวงปู่ <coughs> พูด ไปก่อนนะช่วง จะได้ย่นเวลาลง ก็วัน วันพรุ่งนี้ใช่ไหม <coughs> เป็นวัน เป็นวันอะไรเป็นวันที่หลวงตาท่าน ละสังขาร เข้านิพพาน ตั้งแต่ปีห้าสี่ ปีนี้ปีหกหก ก็ แสดงว่าเท่าไหร่สิบสองปีเหรอ สิบสองปี โดยหลักเราก็ <coughs> ต้องระลึกถึงคุณของหลวงตา เป็นวันที่เราควรที่จะระลึกถึงคุณ ว่าท่านเป็นผู้ที่ ชีวิตของท่านที่ เกิดมาและพวกเรามีโอกาสได้พบ ท่าน เราได้ประโยชน์อย่างมหาศาล จาก ชีวิตของหลวงตา ท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง เข้มแข็ง ปฏิบัติธรรมแล้วก็เกิดผล ความปฏิบัติการปฏิบัติธรรมที่เข้มแข็งจริงจังของหลวงตาเนี่ยเป็นคติ <coughs> มาถึงพวกเรา ทำให้เราได้รู้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้า ยังมีอยู่ ยังมีผู้ปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วก็เข้าถึงได้อยู่ ดูจากไหน ก็ดูจากชีวิตของหลวงตา ท่านไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดผู้นั้นก็ได้รับประโยชน์ในทางธรรมจากท่าน มีความติดขัดในแง่ธรรมะแง่ใดหลวงตาในท่านไป ขี้กระจายปัญหา ไป ชี้ จุด ทำให้ปัญหาเหล่านั้นแตก หลายต่อหลายอย่าง ทั้งโดยบุคคลส่วนบุคคล ทั้งโดยรวมซึ่งเป็นปัญหาระดับที่ถกกัน ถกกันระดับสังคม หลวงตาก็เป็นผู้หนึ่งที่มา ทำให้เกิดความกระจ่างแจ้งขึ้นมา <coughs> จนกระทั่งมาถึงระดับประเทศชาติอย่างนี้ เกิดปัญหา ถึงขั้นวิกฤตหาทางไปทางมา ตัดสินใจไม่ได้ ละสัมละสาย ท่านก็ออกมาแสดงถึงความหนักแน่นเข้มแข็ง อย่าให้อ่อนแอต่อปัญหา พาต่อสู้ปัญหา ด้วยความดี ใช้ความดีในการต่อสู้ เนี่ยก็เรียกว่า ประสบผลสำเร็จเป็นขั้นเป็นตอนมา เป็น เรียกว่าเป็นประจักษ์พยาน ที่เราจะสามารถ ติดตามค้นคว้าศึกษาดูได้ ว่าจริงตามนั้น นี่มาอยู่กับหลวงตาก็อยู่ อยู่ด้วยการศึกษาค้นคว้า ก็ถือว่า เรียกว่าเคารพยอมรับอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นชีวิตของหลวงตาจึงเป็นชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ในการประพฤติปฏิบัติธรรมของท่านเนี่ยดึงดูดจิตใจผู้คนให้สนใจใฝ่ธรรม ความลังเลสงสัยว่าสมาธิมีไหม มรรคผลนิพพานมีไหม การพิจารณาด้านปัญญามีขั้นมีตอนอย่างไรบ้าง พิจารณาจากของหยาบเข้าไปสู่ของละเอียดจนถึงของละเอียดสุด จนกระทั่งสามารถปล่อยวางได้ใครจะอธิบายได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน แจกแจงอย่างละเอียดละออ ก็ยังไม่เห็นผู้ใดก็เห็นหลวงตา ผู้ที่เข้าถึงมีได้ แต่ผู้ที่จะอธิบายอย่างละเอียดละออเนี่ยไม่ง่าย อันนี้ถ้าไม่ได้เป็นผู้ที่สั่งสม อะไร สั่งสมสติปัญญาในอดีตกาลนานพ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราควรที่จะระลึกนึกถึง หลวงตาก็เคยสงสัยมาก่อนนะก่อนที่ท่านจะเข้ามาสู่ในเส้นทางสายนี้ท่านก็เคยสงสัยบาปมีจริงเหรอ บุญมีจริงเหรอการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงเหรอมรรคผลนิพพานมีจริงเหรอที่ท่านเคยสงสัยมาก่อน แต่ท่านเอาตัวของท่านนะ พิสูจน์ พิสูจน์ไม่ได้แค่สงสัยแล้วก็ปล่อยไป สงสัยแล้วก็คงไม่จริงหรอกแล้วก็ทิ้งขว้างไป ทิ้งในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในสิ่งที่อันตรายไม่ได้ นี่ท่านเอาตัวพิสูจน์ สิ่งใดที่รู้เห็นด้วยหูด้วยตา อย่างเรื่องศีลนี่เห็นได้ด้วยความคิดความอ่าน ด้วยสายหูสายตาเราสังเกตได้ว่าการเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยมันลำบากไหมเราสังเกตได้เออลำบากจริงยอมรับได้ เนี่ยการพูดไม่ดีใส่คนอื่นมันสร้างปัญหาจริงไหมอ่ะจริงเนี่ยอันนี้เรายอมรับว่าศีล มีผลแน่นอนว่างั้นเถอะ อันนี้เรื่องสมาธิล่ะ เนี่ยความวุ่นวายมีอยู่จริงไหมมีความฟุ้งซ่านมีอยู่จริงไหมมีความเสียใจมีอยู่จริงไหมมี ความรักลุ่มหลงทำให้จิตใจของเราไม่เป็นอันทำไม่เป็นอันกินอันนอนเลยมีไหมมี นั่นแหละอันเนี้ยภาษาธรรมะท่านเรียกนิวรณ์ ถ้าทำใจของเราให้พ้นจากนิวรณ์นิวรณ์มีอยู่ห้าอย่าง ถ้าทำได้ก็จะเข้าสู่สมาธิได้ อันนี้พวกเราเคยพิสูจน์ไหม ถ้าถ้าเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านพูดอย่างชัดเจนว่ามีแบบนี้แบบนี้ซึ่งความฟุ้งซ่านเรามีความโกรธเรามีความเกลียดเรามี เรายอมรับกันหมดคราวนี้ไอ้ภาวะที่ไม่มีล่ะนะตรงนี้น่าพิสูจน์ใช่ไหมล่ะนั่นนี่คือสิ่งที่หลวงตาท่านพิสูจน์มาแล้ว จนกระทั่งจิตใจที่เคยเป็นเหมือนพวกเราทั้งหลายก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป นี่เป็นจิตใจที่มีหลักยึด ที่มีความสงบ เป็นขั้นเป็นตอนเกิดขึ้นมา นี่ตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลนะพวกเราเนี่ยวันนี้มีเด็กมาเยอะเนี่ย ครั้งพุทธกาลเนี่ย <coughs> พระพุทธเจ้าเนี่ยเคยเล่นซ่อนหานะ พวกนี้เคยเล่นซ่อนหาไหม ลูก นี่ลูกหลานสวิตเนี่ยเคยเล่นซ่อนหาไหม เคยอยู่เหรออ๋อนึกว่าเล่นแต่ไทย <laughs> นั่น นี่ก็ยอดเล่นซ่อนหามาเหมือนกันนะเนี่ย เล่น เรียกว่าปีนป่ายไปเขาหาไม่เจอเราปีนไปชั้นนั้นชั้นนี้เขาหากันแต่อยู่แต่ชั้นนั้นเราปีนไปชั้นนู้นหนุนเราปีนขึ้นต้นไม้หนุนเนี่ยนะอันนี้ยอดนักซ่อนหามาก็ไม่เคยคิดว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เล่นนะ นั่นนะท่านไม่ได้เล่นนะแต่ท่านเอามาสอน ท่านทำกับใคร ท่านทำกับผู้ ที่ ทำกับผู้ที่เคยบำเพ็ญสมาธิ ในอดีตเนี่ยเป็นมนุษย์อย่างพวกเรานั่นแหละเป็นถึงเศรษฐี ในเศรษฐี แล้วก็เบื่อหน่ายในชีวิตว่าเออทำไมชีวิตมันมีแต่ความว้าวุ่นขุ่นมัว ก็เลยออกไปเป็นไปบวชเป็นดาบสเป็นฤาษีไปนะจากจากเศรษฐีนะ พอไปเป็น ฤาษีเป็นดาบสแล้วก็ นั่งภาวนาภาวนา เกิดสมาธิเนี่ยเกิดฌาน ฌานถึงขั้นฌานที่สี่เลย ฌานที่สี่ก็ลึกไปกว่าฌานที่หนึ่งสองสามเป็นฌานที่สูงไปกว่า พอทำได้จนถึงขั้นนี้ปรากฏว่า อยู่ในระดับนี้คงตัว แล้วพอถึงการอายุไข สิ้นไป ก็เลยได้ไปเกิดเป็นอยู่ในชั้นพรหมนั่นนะเห็นไหมผู้ที่บำเพ็ญสมาธินี่จิตใจที่พ้นไปจากนิวรณ์ห้า ตะกี้เนี่ยพ้นไปจากความฟุ้งซ่านความรักความชังจิตใจมีแต่ความสงบแน่นมั่นคง พอตายไปแล้วไม่ได้ไปตกต่ำ แต่ไปเกิดอยู่ในชั้นที่สูง เรียกว่าชั้นพรหมเพราะจิตใจเป็นสมาธิ พวกเราจิตใจไม่เป็นสมาธิไม่ได้ไปชั้นพรหม มันต่ำกว่าชั้นพรหม นี่ไปเกิดเป็นชั้นพรหม แล้วก็อยู่ยาวเลยนะเพราะว่าได้ฌานสี่ ก็อยู่ในชั้นนี้และฌานก็เสื่อมลงเสื่อมลงก็มีอายุของฌานเสื่อมอะไรก็เสื่อมได้ ก็เสื่อมลงก็ตกลงมาในพรหมชั้นนั้นพรหมชั้นนั้นตกลงมา จนกระทั่งมาอยู่ในพรหมชั้นหนึ่งซึ่งไม่มีใคร ไปอยู่ไม่มีใครไปอยู่ นี่ไปอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะผู้บำเพ็ญสมาธิในระดับต่างๆมีแตกต่างกัน พอมาอยู่ในชั้นนี้ ภาษาทางพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าชั้นมหาพรหมมาพอมาอยู่ในชั้นนี้ ก็ปรากฏว่า เรียกว่าอยู่ก่อนใครเขา อยู่ไปนานถึงได้มี พรหมรุ่นหลังตามมาผู้ที่บำเพ็ญได้หรือผู้ที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ มีอยู่น้อยไม่เหมือนมดแมงปลวกเนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดเห็นไหม มนุษย์เรานี่ก็กี่พันล้านอยู่ในที่นั่นที่นี้ แต่พรหมเนี่ยมีน้อยเพราะอะไรเพราะการคนที่จะทำจิตทำใจให้สงบน้อยมันก็เลยหาผู้ไปเกิดไม่ได้มีมากแต่พอไปแล้วก็เลยมีผู้มาตามหลัง ก็เลยเกิดความสำคัญตนผิดว่าเอ๊ะเรานี่เป็นผู้ที่อยู่นาน ในชั้นภูมิของเรานี่ อยู่นาน เราอยู่อย่างเงี้ยไปตลอด ไม่มีวันที่จะแปรเปลี่ยนไม่ต้องไปเกิดใหม่ไม่ต้องไปอะไรแล้วเราก็เป็น พรหมรุ่นหลังมา หรือเราจะเป็นผู้สร้าง พรหมเหล่านี้รุ่นน้องๆเรารู้สึกจะเป็นผู้สร้าง บรรดาสิ่งต่างๆในโลกเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความเป็นไปหมดทุกอย่างจนเรารู้ไปหมดนะเลยเกิดความสำคัญว่า โลกภพภูมิของตัวเองเนี่ยเป็นภพภูมิที่มั่นคงไม่มีภพภูมิที่ดีกว่านี้ เนี่ยพอพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไม่ใช่ภพภูมิของ ชั้นนี้แหละก็ยังจะต้องตกต่ำยังจะต้องเปลี่ยนแปลง ตัวเองไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองมาจากชั้นไหนยังไงไม่รู้ พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านก็บอกว่า ภพภูมิที่เที่ยงแท้เป็นอมตะแน่นอนก็คือเนี่ยก็คือความสิ้นภพ เรียกว่าความสิ้นภพคืออะไรก็คือพระนิพพาน นี่แหละ อันนี้แหละนี่ไม่เรียกว่าภพไม่เรียกว่าภูมิเพราะขึ้นชื่อว่าภพภูมิยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ที่บอกว่าชั้นมหาพรหมเนี่ยมหาพรหมมาเนี่ยเป็นชั้นที่จะมั่นคงเนี่ยไม่ใช่พระพุทธเจ้าว่า พรหมผู้นี้ไม่เชื่อ ไม่จริงหรอกไม่เชื่อว่านิพพานจะมามั่นคงอะไรที่เราอยู่นี่แหละมั่นคงเรามาอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรพวกอื่นมาอยู่ตามเรามา นี่เลยถกเถียงพระพุทธเจ้า ว่าตัวเองมีฤทธิ์มีเดชมีศักดานุภาพมากมาย ก็เลยเกิดการท้ากัน อ้าวถ้าพระพุทธเจ้าว่า นิพพานเนี่ยแน่นอนกว่ามีศักดานุภาพมีฤทธิ์มีเดชมากกว่าเอา เดี๋ยวจะ ซ่อนตัวให้ดู พระพุทธเจ้าหาให้เจอแล้วกันเหมือนกันนะนะนี่ก็เลยซ่อนตัวซ่อนที่ไหนรู้ไหม นี่พรหมนี่ไปซ่อนอยู่ใน อะไรเม็ดทรายในกลางมหาสมุทรที่ลึกมหาสมุทรนี่เราไปหาดูในเม็ดทรายก็ว่างมเข็มในมหาสมุทรใช่ไหมไอ้นี่เม็ดทรายนะมันเล็กกว่างมเข็มอีกนะ นี่ ปรากฏว่าพระพุทธเจ้า รู้ว่าอยู่ตรงนั้นก็พูด พระพุทธเจ้ายังบันดลบันดาลด้วยนะด้วยความที่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็มีท่านฝึกฝนอบรมจิตใจท่านก็สามารถที่จะทำ ฤทธาศัก ฤทธาศักดานุภาพยิ่งกว่า เพราะนั้นไปแอบตรงไหนท่านก็ทำให้พรหมด้วยกันเห็น ไปแอบอยู่ทรายก็เห็นไปแอบอยู่ใต้ภูเขาภูเขาใหญ่นะอย่างเช่นหิมาลัยอย่างนี้เนี่ย ไปอยู่ใต้ภูเขาก็เห็นนะสวิตนี่เขาเรียกภูเขาอะไรภูเขาแอลหรือเปล่า <laughs> ไปแอบอยู่เนี่ยก็เห็น เนี่ย ไปแอบอยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าก็ทำให้พรหมด้วยกันเนี่ยที่อยู่ในชั้นเดียวกันเนี่ยชั้นภูมิเดียวกันเห็นหมดตัวว่าตัวนี่ไปแอบอยู่ไกลแล้วคราวนี้ไปแอบอยู่ขอบจักรวาลเลยนี่จักรวาลของเราในระบบสุริยะจักรวาลนี่ไปอยู่ขอบเลย ไกลโพ้นของจักรวาล ก็เห็นอีกว่างั้นเถอะเอ๊ะทำไมที่ผ่านมาเราแอบใครไม่เห็นมีใครตามเราได้ ในสุดไม่รู้จะแอบไหนก็เลยมา นั่งขดนะชักหมดความมั่นใจเพราะไปแอบไหนก็ จับได้หมดนะคราวนี้ก็เลยไปแอบในวิมานในวิมานของตัวเองนะที่แท้เป็นยังไง แต่พระเจ้าก็ทำให้เห็นอีกนี่พอออกมาพวกพรหมทั้งหลายก็ อะไรหัวยิ้มแบบคล้ายๆว่า โอ้นึกว่าจะนั่นนี่ก็อายนี่ก็ยิ้มอายพวกพรหมทั้งหลายก็ยิ้มขำนะขบขันที่พระพุทธเจ้าท่านรู้หมดเหมือนกัน อ้าวยอมแพ้แล้วล่ะในส่วนนี้ อ้าวไหนของท่านว่าท่านแน่ ถ้าท่านแน่ท่านลอง แอบ ผมดูสิ ให้คราวนี้ให้พระพุทธเจ้าเป็นฝ่ายแอบบ้างนะ อ้าวได้เดี๋ยวเราจะ หายตัว ไม่ให้เห็นนะไปจากท่านนะ ว่าแล้วก็หายไปเลย หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ หาที่นู่นหาที่นี่หาทั่วไปหมดจนไม่เจอแต่พระพุทธเจ้าพูดว่าไงรู้ไหมแต่เสียงพระพุทธเจ้ามีอยู่ตลอดพระพุทธเจ้าพูดว่า เราเห็นภัยในภพ เราเห็นภัยในภพนะเราไม่ยินดี เราไม่ยินดีในภพที่จะมาบอกว่าภพของเธอน่ายินดีนะไม่น่ายินดีหรอกเราเห็นภัยในภพพูดทำนองนี้แหละพระพุทธเจ้าท่านพูดธรรมะอยู่นี่ก็หาอยู่เอ๊ะได้ยินแต่เสียงแต่หาไม่เจอ นะ นั่นเห็นไหม ท่านอยู่ไหนนี่ท่านอยู่ไหนยอมแล้วหาไม่เจอได้ยินแต่เสียงท่านเราอยู่บนศีรษะท่านนะ <laughs> เดินจงกรมอยู่บนศีรษะท่านนะนี่พระพุทธเจ้านี่แหละเดินจงกรมอยู่บนศีรษะของพรหมเพราะท่านทำได้ ท่านทำให้เห็นได้จิตที่ฝึกมาถึงขั้นนี้นี่เพราะนั้นไม่งั้นจะไปไป ไปเห็นพรหมได้เหรอไม่งั้นจะสอนพรหมได้เหรอนี่ท่านก็ทำ เพราะท่านต้องการจะแก้ทิฏฐิมานะ พรหมก็เลยรู้ว่าโอ้ที่เราว่าเราแน่เนี่ยไม่แน่คราวนี้เงี่ยหูฟังแล้วนะจากเดิมเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยรู้ดีกว่าใครในโลกนี้ในจักรวาลนี้ไม่มีใครสู้ได้เลยจนกระทั่งมาเจอพระพุทธเจ้าทำให้เห็นเลยยอมรับว่าภพภูมิของตัวเนี่ยไม่แน่พระพุทธเจ้าแน่กว่าพร้อมจะฟังละพระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟัง ว่าท่านรู้ไหมก่อนที่ท่านจะมาเป็นพรหมท่านเป็นอะไรมา เนี่ยท่านเป็นเศรษฐีมาบำเพ็ญอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ไปเกิดในชั้นนั้น อายุของฌานเสื่อมลงก็เลยตกลงมาตกลงมาตกลงมาแม้อยู่ชั้นนี้ต่อไปก็จะตกลงไปอีกว่างั้นเถอะในที่สุดก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเหมือนพวกเราอยู่สูงขนาดนี้ก็ตามก็ต้องมาดิ้นรนมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายไม่ได้ต่างอะไรกันกับบรรดาพวกเราเพราะฉะนั้นท่านจึงว่าเราเห็นภัยในภพ นะ ที่ท่านว่าอยู่ในภพภูมิที่ดีกว่าไม่ใช่เลยว่างั้นเถอะนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนท่านจึงปราบทิฏฐิมานะ ของ พรหมพรหมนี่ชื่อพกาพรหม เพราะถ้าพวกเราท่องบทพาหงนะพาหงสหัสสมาพินิมนี่นี่แหละบทที่ว่า ดุกาหดิทิปุจเคนะสุดัตถหัตถังพรหมังวิสุทธิ์เนี่ยไหมพรหมังวิสุทธิสุจมิตติปกาพิธานัง ยานากาเดนวิธินาชิตตวามุนินโดเนี่ยอันนี้ นี่คือบท พาหุงเนี่ยบทที่พระพุทธเจ้าท่าน นี่ เทศสอนพรหมปราบพรหมเนี่ยให้ลดทิฏฐิมานะให้เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนลงมาจนกระทั่งพรหมก็เลยยอมรับ ไม่งั้นก็จะสำคัญว่าเป็นผู้ที่สร้างทุกสรรพสิ่ง มา ด้วยตัวของตัวเองไม่ใช่ ไม่มีใครจะสร้างได้ โลกนี้เป็นโลก เรานั่นแหละเป็นผู้สร้างเกิดจากอำนาจของกิเลสเราสร้างออกมาแล้วเราก็รับผลของสิ่งที่เราสร้างเพราะนั้นพระเจ้าท่านจึงสอนว่าอย่ามาอยู่ในวัฏวนนี้อีกเนี่ยกิเลสเนี่ยเป็นเหตุให้เราสร้างกรรมพอเราสร้างกรรมแล้วก็ทำให้เราได้รับผลเกิดวิบากกรรมเป็นวัฏวนอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยกิเลสกรรมแล้วก็วิบากเนี่ยเป็นวัฏวนเพราะนั้นต้องเอาการภาวนาให้เป็นวิวัตตะขึ้นมานี่ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านมาสอน มายุคสมัยของพวกเราเนี่ยหลวงตาก็เป็นผู้หนึ่ง ที่ท่านออกมาท่านพูดเลยนะว่าการประพฤติปฏิบัติของหลวงตานอกจากจะสอน สอนพระสอนเณรสอนประชาชนแล้วท่านพูดเลยว่าท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ของ อะไรเทวดาอินพรหม ท้าวมหาพรหมก็ยังเป็นลูกศิษย์เนี่ยท่านพูดแต่ท่านไม่ค่อยเอามาเล่า เพราะว่าเล่าไปแล้วพวกเราก็ไม่รู้ไม่เห็นมีแต่ความลังเลสงสัย ถ้าพวกเราอยากจะพ้นไปจากความลังเลเราต้องทำจิตใจของเราให้เป็นสมาธิ ให้จิตใจของเรามีหลักภาวนาขึ้นมา ในครั้งสมัยหลวงปู่มั่นมีนะ ฆราวาสเนี่ยฆราวาสอย่างพวกเราเนี่ย ที่ภาวนาไปแล้วเห็นเห็นว่าอ้าวมีเทวดาชั้นนั้นมากราบหลวงปู่มั่นมีเทวดาชั้นนี้มากราบหลวงปู่มั่นมีพรหมลงมากราบหลวงปู่มั่นเนี่ยนี่เป็นคุณยายนะชื่อคุณยายกั้ง ถือไม้เท้าสักยันต์เนี่ยมาวัด หลวงปู่มั่นไปพักอยู่หนองผือนาในแกอยู่บ้านนั่นแหละ นั่นแหละ แกภาวนาไปแล้วเห็นหมดเห็นหมดว่ามีใครมากราบแล้วก็ไปว่าเมื่อคืนนี้มีใครมากราบท่านพ่อ เห็นไหมนี่มีใครมากราบท่านอาจารย์ นี่ คุณยายกั้ง เห็นอย่างนี้ได้ยังไงก็เกิดจากการภาวนาพระ เขายังไม่เห็นเท่ากับแกเลยเพราะแกภาวนาได้ดีแกภาวนาถึงขั้นนะในครั้งนั้นน่ะในขั้นในช่วงนั้นแกภาวนาถึงขั้นอนาคามีเลยนะ นะในการในอนาคามีเลยแต่ก่อนที่แกจะได้อนาคามีเนี่ยยังไงรู้ไหม จิตใจแกภาวนาไปแล้วก็ไปเห็นไปเห็นสาย โยงเข้าไปสู่ หลานตัวเอง เอ๊ะเป็นสายโยงเข้าไปสู่หลานตัวเองทำไมเป็นอย่างนั้นแกก็ไปถามหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นพิจารณาเลยนะ นั่งภาวนาพิจารณาเดี๋ยวนั้นเลยโอ้ตายไป คุณยายเนี่ยจะไปเกิดกับหลาน จะไปเกิดเป็นลูกของหลานนั่น เพราะนั้นให้พิจารณาให้ดีนะใช้ปัญญาพิจารณาให้ดีเนี่ยพิจารณาใช้ปัญญาพิจารณา เอาชนะ เรื่อง รูปเนี่ยเอาให้ชนะให้ได้อย่าไปติดข้องในกายอย่าไปห่วง ในบรรดาทั้งหลาย ในที่สุดพิจารณาเนี่ยท่านพิจารณากายจนกระทั่งตัด ความผูกพันทางกายออกได้ท่านสำเร็จเป็นพระอนาคามี พอสำเร็จเป็นแล้ว ปรากฏว่าหลานผู้นี้ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยแท้งเลยนะแท้งเลย แท้งเพราะอะไรเพราะว่าเหตุที่จะไปการเกิดขาดนะอันนี้แล้วก็ไม่มีไม่ได้มีจิตวิญญาณอื่นเข้ามาจับจอง นะตัวคุณยายเป็นผู้ไปจับจองที่เกิดกับหลานแต่จิตใจของคุณยายภาวนาไปแล้วพ้นจากภาวะ การเกิดได้เพราะเป็นพระอนาคามีไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เพราะนั้นหลานก็เลยแท้งเลย ไม่ได้มีจิตวิญญาณอื่นเข้ามาแทรกอันนี้หลวงตาก็ไม่ได้พูดไว้หลวงปู่มั่นก็ไม่ได้พูดไว้ตอนนั้นครั้งนั้นหลวงตาอยู่กับหลวงปู่มั่นเห็นเหตุการณ์นี้ เพราะนั้นคุณยายหลวงตาจึงกล้าบอกว่าคุณยายท่านนี้ณตอนนั้นน่ะท่านเป็นพระอนาคามี ท่านเชื่อว่าจะต้องกระดูกเป็นพระธาตุนะคือจะต้องเป็นพระอรหันต์เห็นไหม นี่แหละคุณยายผู้นี้เป็นผู้ที่เห็นเลยว่ามีเทพชั้นนั้นชั้นนี้จนกระทั่งถึงมาถึงพรหมเนี่ยที่มา เข้ามากราบหลวงปู่มั่นในครั้งสมัยพวกเราก็ยังมีเรื่องแบบนี้ ยังมีเรื่องราวกว่านี้อีกนะนะมีเทวดาจากประเทศเยอรมันนะไปอ่านดูประวัติหลวงปู่มั่นนะใครยังไม่อ่านไปอ่านดูนะมีเทวดาจากประเทศเยอรมัน นี่เข้ามากราบหลวงปู่มั่นนี่ก็มี นะไปอ่านดูเห็นไหมนี่ทำไมต้องพูดว่านี่มาจากสวิตก็เลยพูดหน่อย นี่เพราะนั้นเรื่องราวเหล่านี้มีอยู่นะผู้ปฏิบัติเท่านั้นที่จะพอเห็นได้เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจเรื่องศีลพวกเราไม่ได้สงสัย เรื่องสมาธิปฏิบัติแล้วเกิดผลแล้วก็ยังมีความผิดพลาดได้อยู่นะอย่างพรหมเนี่ยเนี่ยท่านเป็นพรหมท่านปฏิบัติสมาธิจนจิตเป็นสมาธิได้แต่ก็ยังมีความผิดพลาดได้ยังมีความสำคัญผิดได้เพราะผลของสมาธิทำให้เห็นว่า เลิศที่สุดไม่มีอะไรดีเท่ากับสมาธิ ทั้งๆที่พระเจ้าท่านสอนทั้งศีลทั้งสมาธิและปัญญา บางคนเอาแค่ศีลอย่างเดียวก็ทิฏฐิมานะสูงฉันว่าฉันเป็นคนดีดีพอแล้วฉันไม่เห็นทำอะไรไม่เบียดเบียนใครเพราะฉะนั้นฉันไม่ต้องดีไปกว่านี้แล้วไม่ท่านสอนยังมีสูงกว่านั้นคือสมาธิ คุณมีแต่ศีลแต่จิตใจคุณดูถูกดูแคลนคนรังเกียจคนเกลียดชังคนยังมีความหลงไหลในผู้ในคนไม่ได้ยังไม่พอสมาธิทำให้ตัดความรักความชังออกจากใจได้ชั่วครู่ชั่วยามด้วยอำนาจสมาธิแต่เกิดความสำคัญตนผิดคิดว่าตนเนี่ยเลิศไปกว่าใครจิตใจไม่มีใครใสผ่องแผ้วเท่ากับเราก็ยังผิดอยู่ต้องมีปัญญาปัญญานี้จึงจะปราบกิเลสได้หมดสิ้นเลยอันนี้และทิฏฐิมานะก็ไม่มีนี่ นี่แหละเพราะนั้นต้องทำทั้งศีลสมาธิปัญญาเอาละวันนี้เป็นวันพระนะหลวงตาเป็นผู้พิสูจน์แล้วว่าศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติไปแล้วทำให้เกิดสมบัติขึ้นมาคือมรรคผลนิพพานท่านเป็นสักขีพยานแล้ว วันนี้วันนี้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ครบรอบสิบสองปีแห่งการนิพพานขององค์หลวงตาก็ขอให้เราระลึกถึงท่านระลึกไปถึงพระพุทธเจ้าว่าการบรรลุธรรมของท่านเนี่ยท่านได้ทำยังประโยชน์ให้แก่สัตว์ต่างๆยังประโยชน์ให้แก่มนุษย์ให้แก่เทวดาแม้กระทั่งพรหมเพราะนั้นพวกเราเราเป็นมนุษย์อยู่แล้วในชาตินี้ เราจะได้ประโยชน์จากธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมเราจะได้ประโยชน์จากคำสอนของหลวงตาซึ่งท่านย่อย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่นย่อมาให้พวกเราแล้ว ให้มีพุทโธพุทโธให้สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ ท่านสอนเราง่ายที่สุดแล้วพวกเรายังจะทำไหมหรือเรายังจะพอใจในภพในภูมิที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ขอฝากเป็นข้อคิดแล้วก็ถ้าใครเห็นภัยเห็นทุกข์รีบเร่งประพฤติปฏิบัติรีบเร่งปฏิบัติอย่าเอาแต่ทำมาหากินอย่าเอาแต่ใช้ชีวิตทางโลกโดยที่ปล่อยชีวิตทางธรรมชีวิตทางธรรมคือจะพาไปเกิดอีกชีวิตทางโลกเลี้ยงได้แค่กายชีวิตทางธรรมเลี้ยงได้ไปถึงภพชาติต่อๆไปเพราะนั้นจะเอาชีวิตทางธรรมไหมหรือจะเอาแต่ชีวิตทางโลก เกิดตายมามีอาหารการอยู่การกินไปแล้วก็สิ้นแล้วก็ไปลำบากลำบนในการต่อไปก็ขอฝากไว้เอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
ขอโอกาสครับ จตุปัจจัยที่ทุกท่าน ร่วมทำบุญในวันพระ ห้าพันสองร้อยห้าสิบห้า บาทครับ
รับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
ภาวะ
สุขี ทีอายุโกภวะ ภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
สัพพพุทธานุภา
นุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทนังลาภังโสทิภะพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภคังวุฒิจะยสวะสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต